การพูดคุยระหว่างทรัมป์กับปูตินครั้งล่าสุดเป็นครั้งที่สามซึ่งถือเป็นการเจรจาทางโทรศัพท์ระหว่างกันยาวนานมาราธอนที่สุดร่วมสองชั่วโมงโดยผู้นำสหรัฐได้ขอร้องเรียกร้องให้ยุติสงครามล้างเลือดในยูเครนโดยขอให้ปูตินหยุดยิงในทันทีขณะที่ผู้นำมอสโกได้เรียกร้องการประนีประนอมที่เป็นที่ยอมรับจากทุกฝ่ายที่เป็นในไปถึงความขัดแย้งที่จะยืดเยื้อออกไปผู้นำรัสเซียพร้อมที่จะลากสงครามยาวออกไปยูเครนตอบสนองทันควันด้วยโดรนสามร้อยเจ็ดสิบหกลำบินถล่มกลางกรุงมอสโกทำลายฐานการผลิตอุปกรณ์สำคัญโดยเฉพาะอุปกรณ์สำคัญในการผลิตซูห้าสิบเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับเมื่อไม่กี่สิบชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท้องฟ้ากลางกรุงมอสโกเนี่ยนะครับอันมืดมิดมืดครึ้มเนี่ยแหละครับแต่มันมืดครึ้มด้วยกองทัพโดรนยูเครนนะครับซึ่งอุดมไปด้วยกองทัพโดรนยูเครนที่นะครับที่มุ่งหน้าเข้าเมืองหลวงของรัสเซียนะครับหลังจากหยุดปฏิบัติการมาตั้งแต่ช่วงวันเฉลิมฉลองวันชาติของรัสเซีย เก้า พฤษภาคมเนี่ยนะครับท่ามกลางข่าวการเจรจาหยุดยิงต่อไปอีก สามสิบ วันต่อจาก สาม วันที่ผู้นำปูตินนี่แหละครับประกาศหยุดยิงเพื่อฉลองวันแห่งชัยชนะแต่เพียงฝ่ายเดียวหลายฝ่ายนี่แหละครับต้องการให้ยูเครนและรัสเซียนี่แหละครับมีการประนีประนอมกันและหยุดยิงเพื่อการเจรจาต่อไปแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับพยายามที่จะยืดเรื่อง การหยุดยิงออกไปโดยการเสนอให้มีการเจรจาที่อิสตันบูลเมืองหลวงของตุรกีแรกๆนี่แหละครับหลายฝ่ายก็คิดว่าปูตินนั้นจะไปเจรจากับเซเลนสกี้โดยตรงโดยอาจจะมีทรัมป์นี่แหละครับทรัมป์นั้นถึงกับเสนอตัวนะครับว่าจะขอเป็นคนกลางในการเจรจาถ้าเกิดเกิดขึ้นระหว่างปูติน กับเซเลนสกี้แต่กลับกลายเป็นว่ารัสเซียนี่แหละครับส่งทีมงานเด็กทีมงานเด็กนะครับจากแถวล่างไปพร้อมกับเงื่อนไขให้ยูเครนนี่แหละครับยกไครเมียและก็สี่แคว้นให้แถมขู่กลับมาด้วยนะครับว่ายูเครนจะสู้ไหวเหรอจนนำมาซึ่งการยกหูโทรศัพท์คุยกันระหว่างปูตินกับทรัมป์นี่แหละครับร่วมสองชั่วโมงซึ่งนับเป็นครั้งที่สามเลยนะครับที่ทั้งสองมีการยกหูโทรศัพท์คุยกันในค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยโดยผู้นำสหรัฐนี่แหละครับได้ขอร้องนะครับให้ยุติสงครามล้างเลือดในยูเครนโดยขอให้ปูตินนั้นหยุดยิงทันที แรกๆนี่แหละครับจะเริ่มที่ สามสิบ วันในขณะที่ปูตินนั้นก็เรียกร้องให้มีการประนีประนอมที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายกลายเป็นว่าผู้นำรัสเซียพร้อมที่จะลากยาวสงครามต่อไปการส่งตัวแทนระดับล่างไปเจรจาที่ตุรกีนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่ารัสเซียนั้นไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของการยุติสงครามยุติการหยุดยิงพร้อมกับเน้นย้ำให้ยูเครนนี่แหละครับยอมรับการสูญเสียไครเมียและภูมิภาคตะวันออกอีกสี่แคว้นซึ่งเป็นเรื่องเงื่อนไขสำคัญนะครับซึ่งดูเหมือนว่ายูเครนนั้นก็ยอมเงื่อนไขแบบนี้ไม่ได้หลังจากหลายฝ่ายนี่แหละครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ปูตินนั้นปฏิเสธการหยุดยิงและยืนกรานที่จะเจรจาบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับสัญญาสันติภาพในอนาคตซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ท่านผู้ฟังครับหลังการเจรจาเนี่ยนะครับทรัมป์นั้นก็ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับผู้นำยุโรปหลายชาติซึ่งดูเหมือนว่า สิ่งที่ทรัมป์พูดออกมานั้นมันแสดงออกให้เห็นแล้วนะครับว่า อเมริกานั้นอาจจะปล่อยให้รัสเซียกับยูเครนนี่แหละครับเจรจาต่อเนื่องต่อไปโดยอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะถอนตัวออกมาเพราะว่าคำพูดของปูตินที่มีการพูดคุยโทรศัพท์กับทรัมป์นี่แหละครับและทรัมป์นั้นก็นำมาเผยแพร่กับชาติผู้นำยุโรปนะครับกลายเป็นว่า ปูตินนั้นจะพยายามกีดกันให้อเมริกาออกจากโต๊ะเจรจาซึ่งทรัมป์เองก็ออกมาให้รายการนะครับทางสื่อโซเชียลของเขานะครับว่าจะให้ รัสเซียกับยูเครนนั้นต้องเจรจากันต่อไปโดยอาจจะไม่มีอเมริกาเป็นตัวกลางอเมริกานั้นก็อาจจะถอนตัวจากการเจรจาเพราะว่าดูเหมือนว่าทางฝ่ายรัสเซียนั้นไม่ต้องการให้อเมริกามาเกี่ยวข้องเลยนะครับไม่ต้องการให้ทรัมป์มากดดันนะครับเพราะว่าเงื่อนไขต่างๆถ้าเผื่อมีอเมริกามาอยู่ด้วยนี่แหละครับมันจะทำให้ความต้องการของ รัสเซียนั้นอาจจะมีความเกรงใจอเมริกามากกว่าหรือว่าถ้าเผื่ออาจจะโดนทางฝั่งของ ทรัมป์และทีมงานนี่ครับกดดันซึ่งดูเหมือนว่าลักษณะแบบนี้รัสเซียบอกว่าไม่ต้องการเพราะนั้นแนวทางการเจรจายุติสงครามที่เกิดขึ้นจากอเมริกาเป็นตัวกลางนั้นดูเหมือนว่ามันถดถอยและอาจจะห่างหายไปเรื่อยๆเพราะนั้นการเจรจาที่รัสเซียมุ่งหวังว่า จะมีการเจรจาต่อไปในอนาคตนี่แหละครับนั่นหมายความว่าสงครามมันถูกลากยาวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับและคงไม่มีการหยุดยิงเพราะว่าแนวทางการหยุดยิงนั้นรัสเซียมองว่าจะทำให้ยูเครนสามารถฟื้นความแข็งแรงสามารถสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์และเหตุการณ์สำคัญถ้าเผื่อมีการหยุดยิงนี่แหละครับยุโรปนี่แหละครับก็จะมีการนำทหารไปวางกำลังในพื้นที่ของยูเครนซึ่งมันจะสร้างความยุ่งยากให้กับรัสเซียมากกว่าเพราะนั้นแนวทางการหยุดยิงจึงตัดออกไปได้เลยนะครับไม่มีทางเกิดขึ้นและการสงครามนะครับสงครามรัสเซียยูเครนนั้นก็คงจะดำเนินการต่อไป ทำให้ความเคลื่อนไหวของยูเครนในการตอบโต้รัสเซียที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่หยุดปฏิบัติการและปล่อยให้รัสเซียโจมตีอยู่เพียงฝ่ายเดียวการปฏิบัติการโจมตีด้วยกองทัพโดรนยูเครนที่เกิดขึ้นทันทีนี่นะครับเมื่อไม่กี่สิบชั่วโมงที่ผ่านมามันเลยทำให้ท้องฟ้าตรงกลางกรุงมอสโกนี่แหละครับมันเต็มไปด้วยกองทัพโดรนยูเครนอีกครั้งหนึ่ง โดยกระทรวงกลาโหมยูเครนเปิดเผยนะครับว่า เมื่อวันพุธคืนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับระบบป้องกันภัยอากาศของพวกเขานั้นได้สอย โดรนยูเครนร่วงถึงสามร้อยเจ็ดสิบลำในนั้นเนี่ยนะครับบางส่วนกำลังพุ่งเข้าหากรุงมอสโกทำให้สนามบินบางต่างบางแห่งนี่นะครับในเมืองหลวงแห่งนี้ต้องปิดให้บริการชั่วคราวลงในช่วงสั้นๆเพื่อรับประกันความปลอดภัยของเที่ยวบินอย่างไรก็ตามไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตท่านผู้ฟังครับถ้าเผื่อตามรายงานของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียมันเป็นจริงอย่างที่รายงานนี่เลยครับจำนวนโดรนถึงสามร้อยเจ็ดสิบลำนี่เลยครับมันจะถือว่าเป็นปริมาณโดรนที่มากกว่ารัสเซียที่เคยโจมตียูเครนเพราะว่า มันก็จะมีประมาณโดรนประมาณสองร้อยเจ็ดสิบลำสองร้อยเจ็ดสิบกว่าลำนั่นถือว่าเป็นปริมาณบ้างเลยนะครับแต่ปริมาณสามร้อยเจ็ดสิบลำนี่นะครับมันจะถือว่าเป็นประวัติการเหมือนกันในการที่กองทัพโดรนยูเครนโจมตีเข้าไปในพื้นที่ต่างๆของรัสเซียท่านผู้ฟังครับถ้อยแถลงของกระทรวงกลาโหมรัสเซียที่เผยแพร่บนเทเลแกรมระบุนะครับว่าโดรนยูเครนอย่างน้อยสามร้อยเจ็ดสิบหกลำถูกสกัดหรือว่าทำลายในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วโดรนนี่แหละครับถูกสอยเรื่องล่วงเหนือภูมิภาคต่างๆทางตะวันตกของรัสเซียตามแนวชายแดนซึ่งเซอร์เกย์ ซอฟยานินนะครับนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกเผยแพร่นะครับว่า โดรนมีโดรนยูเครนยี่สิบเจ็ดลำถูกทำลายหรือว่าโดรนสกัดระหว่างมุ่งหน้าเข้าเมืองหลวงดินแดนที่มีประชาประชาชนชาวรัสเซียอาศัยอยู่ทั้งในและรอบนอกนี่แหละครับยี่สิบเอ็ดล้านคนส่งผลให้สนามบินหลักสามแห่งในพื้นที่ต้องระงับเที่ยวบินช่วงสั้นๆระหว่างวันถึงสองรอบก่อนกลับมาใช้ให้บริการตามปกติ ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์สำคัญของโดรนยูเครนที่บินไปโจมตีรัสเซียในครั้งนี้มันไปเกิดขึ้นที่ศูนย์ซิลิคอนวัลเล่ทางเทคโนโลยีทางทหารของรัสเซียโดยมีรายงานนะครับว่าโดรนยูเครนนั้นได้ไปโจมตีโรงงานเซมิคอนดักเตอร์สำคัญโรงงานอุปกรณ์ทางทหารที่สำคัญโปรครอฟสกี้นะครับในแคว้นโอริออนนะครับซึ่งโรงงานแห่งนี้นี่นะครับมันผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกไดโอดทางทหารต่างๆป้อนให้แก่โรงงานต่างๆอีกกว่าสิบสามโรงในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของรัสเซียอย่างเช่นเครื่องบินตระกูลซูคอยทั้งหลายนี่เลยครับซูสามสิบสี่ซูสามสิบห้าซูห้าสิบเจ็ดรวมถึงแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอุปกรณ์สำคัญของขีปนาวุธอิสคันเดอร์นะครับ นะครับคินซาน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับท่ามกลางกระแสที่รัสเซียตอนนี้กำลังพยายามที่ขยายโรงงานขยายโรงงานขยายกำลังการผลิตโดยเฉพาะการเพิ่มการผลิตเครื่องบินนี่เลยครับมีการอัปเกรดมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนโมเดลต่างๆอย่างเช่น ซู ห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับก็เพิ่งจะมีการเปลี่ยนโมเดลเครื่องบินจาก ซู ห้าสิบเจ็ด พื้นฐานกลายเป็น ซู ห้าสิบเจ็ด เอ็ม หนึ่ง นะครับซึ่งก็ต้องใช้อุปกรณ์สำคัญจากโรงงานแห่งนี้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้การโจมตีโรงงานต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันจะทำให้การผลิตนะครับของรัสเซียในเรื่องของการผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหารนั้นอาจจะต้องหยุดชะงักไปท่านผู้ฟังครับโรงงานที่ถูกโจมตีครั้งนี้นี่นะครับมันทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายคนงานกว่าเจ็ดร้อยคนนี่นะครับอาจจะต้องหยุดปฏิบัติงานและกลายเป็นการโจมตีครั้งแรกของโรงงานแห่งนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นในแคว้นโอริออน ท่านผู้ฟังครับเรามีคลิปวิดีโอหนึ่งที่เราจะนำเสนอนะครับซึ่งก็เป็นผลงานของกองทัพโดรนยูเครนโดยมีรายงานนะครับว่ายูเครนได้ดำเนินการโจมตีทหารรัสเซียเป็นครั้งแรกที่มีการบันทึกไว้โดยใช้เครื่องยิงลูกระเบิดที่ติดตั้งบนโดรน Queen Hornet เอฟ พี วี นะครับซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการผนวกโดรนหลายบทบาทเข้ากับกลยุทธ์การป้องกันประเทศตามรายงานของ Y Hornet นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นี่นะครับนักพัฒนาของยูเครนประสบความสำเร็จในการทดสอบโดรน เอฟ พี วี ที่นำมาใช้ซ้ำได้ซึ่งติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดต่อต้านบุคคลที่ผลิตในบัลแกเรียซึ่งขยายขอบเขตการใช้งานทางยุทธวิธีของ ยู เอ วี ในแนวหน้าอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ Queen Hornet นั้นเป็นโดรนอเนกประสงค์ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับพัฒนาในยูเครนบรรทุกได้น้ำหนักสูงถึง เก้าจุดห้า กิโลกรัมในระยะทางทำการ ห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งบรรทุก หรือบรรทุกน้ำหนักที่เบากว่า หก กิโลกรัมก็จะบินได้ไกลถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรท่านผู้ฟังครับการออกแบบโมดูล่าทำให้สามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่ กิโลกรัมได้ถึง สอง เครื่องพร้อมๆกันซึ่งช่วยให้สามารถใช้งานซ้ำได้ในรูปแบบที่มันหลากหลาย ปัจจุบันนี่แหละครับมันมีเครื่องบิน Queen Hornet มากกว่าร้อยลำที่ประจำการอยู่ในแนวแนวหน้าและก็ผลิตรายเดือนนั้นยังขยายกำลังผลิตต่อเนื่อง สำหรับเครื่องยิง Brunswick อี พี นี่นะครับออกแบบมาเพื่อใช้กับระเบิดแรงสูง โอ จี สองสอง เอ็ม นะครับหนัก สอง กิโลกรัมสามารถกระจายแรงระเบิดได้กว่าพันชิ้นเมื่อเกิดการระเบิดโดยมีระยะยิงตรงที่มีประสิทธิภาพประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับโดยโดรน Hornet นี่แหละครับมีรายงานนะครับว่าประกอบด้วยชิ้นชิ้นส่วนที่ผลิตในยูเครนถึงกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำคัญพิเศษพิเศษที่พัฒนาขึ้นอยู่ในช่วงสงครามในครั้งนี้ ท่านผู้ฟังครับสงครามในยูเครนซึ่งเข่นฆ่าชีวิตผู้คนแล้วเป็นจำนวนมากได้กลายเป็นสนามทดลองนวัตกรรมโดรนใหม่ๆในขณะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับต่างส่งอากาศยานไร้คนขับโจมตีฝ่ายต่างฝ่ายต่างกันและกันห่างไกลจากแนวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆทั้งมอสโกและเคียฟนี่เลยครับต่างหาซื้อและก็พัฒนาโดรนใหม่ๆใช้งานได้อย่างมีไหวพริบมีประสิทธิภาพและคิดค้นวิธีใหม่ๆในการตัดขาดการทำงานของมันหรือว่าทำลายโดรนของฝ่ายตรงข้ามไล่ตั้งแต่การใช้ปืนยิงอย่างง่ายๆหรือว่าการก่อกวนด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์กระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยนะครับว่ากองกำลังของพวกเขานั้นกำลังลุกคืบณจุดสำคัญตามแนวหน้า ในพื้นที่ด้านตะวันออกของ รัฐของยูเครนอย่างมากในปัจจุบันขณะที่บรรดาบล็อกเกอร์นะครับของมอสโกเนี่ยบอกว่ารัสเซียสามารถเจาะแนวด้านแนวหน้าของยูเครนระหว่างเมืองโปรครอฟและก็เมืองคอสเตียนเนียฟนอฟกานะครับในแคว้นโดเนตทางตะวันออกของยูเครนได้นะครับ ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนกล่าวในวิดีโอช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่ายอมรับนะครับว่ากำลังมีการสู้รบกันอย่างหนักในแนวหน้าด้านตะวันออกแถวโปรครอฟแต่ก็ไม่ได้พูดถึงการ บุกยึดการกองทัพโดรนยูเครนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพร้อมเน้นย้ำนะครับว่ากองกำลังยูเครนนั้นยังคงเคลื่อนไหวในสองแคว้นของรัสเซียที่อยู่ตามแนวชายแดนนั่นก็คือแคว้นเคิร์ดและก็แคว้นเบลโกรอดด้วยในปัจจุบันเรียกได้ว่าต่างฝ่ายนี่ครับต่างก็พยายามบุกยึดพื้นที่ของกันและกันนั่นหมายความว่าสงครามนี่แหละครับมันก็คงยังคงรุนแรงต่อไปทั้งสองฝ่ายตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาหยุดยิงใดๆเกิดขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไป
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ